คนหมอกหลายเดี๋ยวแม่เขียวใส่ไปเบิ่งได้จ้าเด้อ เบิ่งนี่ คนหมอกหลายหลายแต่ว่ามันจะหกโมงหกโมงกว่าแล้วเนาะจ้าเนาะแต่มันหักมืด มันอัน หมอกมันหลายเนาะจ้าเนาะฝนตกเมื่อคืนนี่โอ้ย ฝนตกดีใจหลายหลายเนาะจ้าเพราะว่าหญ้ามันจะได้ปรุงเนาะ ตะเวนกำลังขึ้นเด้อจ้าเด้อแต่ว่ามันมันสวยเดี๋ยวเด้ มันหักหมอกหลายเนาะจ้าเนาะ มันหมอกหลาย หมอกหลาย นี่ฟังนี่มันจะลายเนาะจ้าเนาะหมอกเนาะ บ่เห็นภูเขาเลยพี่น้องเอ้ยหมอกหลาย อันนี้ทั้งตะเวนขึ้นเด้อจ้าเด้อ มันหัวแต่ภูภูขึ้นมาเนาะจ้าเนาะ แม่เขียวก็เลยเก็บภาพสวยๆมาให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้มันก็อยากอัน มันก็อยากจางจากเน เนแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตอนแต่เช้าๆอันก็นี่นั่นมัน หลายบ่เห็นหนอีหยังบ่เห็นหด ตอนนี้มันอยากจางแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไม่เห็นภูเขาเลยนะจ๊ะ ภูเขา มีไปเบิดหมอกเนาะจ้ะเนาะ หมอกหลาย หมอก หมอกมันขึ้นเพราะว่าฝนตกเนาะจ้ะเพราะว่าอัน ตอนมันแดดมันก็อัน มันแดดเพราะว่าฝนตกลงมาแล้วมันจะมีอายขึ้นอันที่อันดินเฮานะแม่จ้ะ ดินเฮานั่นมันจะมีอายขึ้นมา มันก็เลย พอฝนตกลงมามันน้ำกับดินมันถือกันเนาะ มันก็เลยเป็นควันออกมาเนาะจ้ะ สวยบ่พี่น้อง สวยบ่สวยบ่สายหรือบ่ มีไปเบิดเนาะจ้ะเนาะควันเนาะ อืม คือจังยำมือมานี่เนาะจ้ะควัน ยำมือมาหลาย แม่เขียวพามาเบิ่งบรรยากาศอัน สวยๆตอนเช้าเนาะจ้ะเนาะ ยามมื้อบ่เห็นภูเขาเนาะจ้ะเนาะควันมันมาหลายแล้ว ควันมาหลายแล้วยามมื้อบ่เห็นภูเขา บรรยากาศสวยจังเลยธรรมชาติธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ ธรรมชาติเลย สวยบ่พี่น้อง หมอกขึ้นเต็มภูเขาเห็นแต่อัน โจมปลายมันเนาะจ้ะเนาะ ควรจะไปทำงานกัน ฟังนี่มันจะสวยมากเนาะจ้ะเนาะ ฟังฟังตะเวนนี่มันมันอัน มันเป็นตะเวนขึ้นเนาะจ้ะมันก็เลยงามเนาะเลยสวยเนาะ หมอกก็หลายหลายเลยจ้ะ หมอกเยอะมากเลย ฝนตกเมื่อคืนนี่เพราะว่าเมื่อวานมันฮ้อนฮ้อนเนาะจ้ะเนาะ ทั้งแม่เขียวฝนตกเด้อจ้ะเด้อ ฝนตกเมื่อคืนนี่ ฝนตก แม่เขียวมานอนอัน มานอนอัน บ้านหลังใหม่หลังนอกฝนตกพอดี หรือว่าเป็นอันน้ำแม่เขียวมานอนนาบ่แม่ปะ <laughs> ตีเข้ากูอยู่คงแล้วเด้อจ้ะ มานอนนามือเดียวคือฝนตกเนาะจ้ะ ให้เบิ่งได้ทางนี่ล่ะมันสวยเนาะจ้ะ บรรยากาศทุ่งนา บ้านแม่อันนาล้อมเบิดเลยนะเนาะจ้าเนาะ บ้านแม่มันจะเป็นโกะอยู่กลาง <coughs> โอ้ย ไอเนาะจ้า อากาศสวยบ่พี่น้อง ขอบคุณนะจ้าเด้อขอบคุณที่เข้ามาหาแม่เขียวอีกแล้วเนาะ พบพ่อกันคือเก่าเนาะจ้าเนาะ หมอกขึ้นมาหลายหลาย ปีหนึ่งมีแท่หนึ่งนี่แหละเนาะจ้ะ บ้านแม่ ถ้าฝนตกมันจะมีหมอก อืม คอมเมนต์ขึ้นมาอัน แม่ก็อ่านบ่ได้ ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ ให้ดูไปยังสิล่ะ มีไปเบิดเด้อจ้าเด้อมีไปเบิด หมอกหมอกมีไปเบิดเนาะจ้าเนาะ ท้องฟ้าเป็นสีอันนั้นเลยเนาะจ้าเป็นสีฟ้าเลยเนาะ เป็นสีน้ำทะเลเลยเนาะจ้าเนาะ ท้องฟ้าเฮา เพราะว่าหมอกมันเยอะหมอกมันหลาย แม่ตื่นขึ้นมาแม่มาเห็นแม่เปิดประตูบ้านออกมาแม่มาเห็นควันหมอกเนาะ แม่ฟ้าเอาโทรศัพท์มาถ่ายให้อัน ทุกคนในเบิ่งเนาะจ้ะเนาะแม่แม่ทุกคนในเบิ่งเนาะ มันบ่ค่อยได้เห็น มันต้องอัน มันจะมีอันถ้ามีมันก็จะมีภาคอันภาคเหนือเนาะภาคเหนือ ทั้งเชียงใหม่เชียงรายทั้งอันนั้นเนาะจ้ะเนาะจะมีหมอก แต่ว่าทั้งแม่กับปีหนึ่งมีแต่หนึ่งเพราะว่าแม่ก็บ่ค่อยบ่เคยเห็นไหม หัวแต่เห็นมานี่ล่ะที่หมอกมันหลาย ทางนี้มันเป็นแต่ ทางนี้มันเป็นทางเหนือเนาะจ้ะเนาะมันก็เลยมันมีตะเวนเสียงตะเวนขึ้นมาเนาะ ขอบคุณนะจ๊ะเด้อขอบคุณ หัวใจทุกดวงเนาะจ้ะเนาะ ที่เขามารับส้มแม่เขียวคือเก่า ไปทำงานเช้านี่ โอ้ยอัน วันอาทิตย์เนาะแม่ก็ลืมเนาะ ก็จะบ่ได้ไปทำงานเนาะ แม่ก็เป็นบ้าลืม ได้พักผ่อนกันอีกแล้ววันหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ พรุ่งนี้ก็ไปทำงานกันเลยจ้ะเด้อ ปูว่าหมอกมันจางมันยังมาหลายเนาะจ้ะเนาะ หมอกมันก็เป็น สวัสดีค่ะ ที่เขามาหาแม่เขียวเนาะจ้ะเนาะ แม่เขียวก็จะขอลงไล่เนาะจ้ะเนาะ ขอลงต่างไปทำธุระกันเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ที่เขามาหาแม่เขียวเนาะ
นั่นคือต่างๆนะครับผู้ที่จะ ชื่อว่าก่อนนะครับ ระเบียบว่าการประชุมของ สำนักผู้ใหญ่บ้าน
ท่านแม่ก็สภามาให้เบิ่งอัน ผักปุ้ยฝนตกแล้วผัก
ประชุมวาระ นั่นคือ วันที่เพื่อนี้นะครับเรื่องของ คำสั่งจังหวัดกาฬสินธุ์ ในชุมชนหมู่บ้าน
ผักแม่ที่แม่ปลูกไว้เนาะจ้ะเนาะ
ครับเรื่องนี้ต่างๆประมาณนี้ ผมจึงขอนับประชุมพี่น้อง
มานี่แม่ก็บ่ได้โหดผักเพราะว่าฝนตก
เรื่องของวาระ หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของ คณะกรรมการ
อันนี้ก็ข้าวโพดเนาะจ้ะเนาะข้าวโพดที่แม่ปลูก บ่ทันได้งามเนาะจ้ะ
เขาอยู่ร่วมกันนะครับเรื่องของ ว่าราการประชุมเรื่องของประชุมแต่ละเดือน นะครับขอเรียนพี่น้องนะครับ ให้เวลาพี่น้องนะครับ มาร่วมนะครับเป็น ช่วงนี้ เจ็ดโมง
อันนี้ก็ต้นหมากพริกเด้อจ้ะเด้อต้นหมากพริกแม่
แปดโมง
ต้นหมากพริกแม่นี่
แปดโมงนะครับ
นี่ก็ผักขาเนาะจ้ะเนาะ
เพื่อให้พี่น้องนะครับ
ต้นผักขา
อาจจะ
เริ่มเป็นดอกแล้วจ้าต้นมะพริกเริ่มเป็นดอกแล้ว มันก็ผักอีตูแม่เนาะจ้าเนาะผักแมงลักเนาะ
นะครับเดี๋ยวนี้กับ
ผักอีตูผักแมงลัก
ขอนับพี่น้อง
แม่ก็บ่ได้ซื้อดอก
จากพื้นที่
อันนี้ก็ต้นมะขามเทศ ต้นมะขามเทศที่แม่เพาะไว้แม่จะปลูกเนาะจ้าเนาะต้นขามเลียนเนาะ
นะครับหัวหน้า
ผัก
คุณสั่งสอน
อันนี้ก็ผักอัน
จะเป็นไล่
ผักกาดหินเนาะจ้าเนาะแม่อันแม่หัวเตก้าตัวนี้หัวเตใหญ่จากน้อยๆ
เช่นคุณสามัคคี น่าจะเป็นไล่
ผักอีตู ผักอีตูก็หลายอยู่เพราะว่าแม่อันแม่ก็ปลูกส่งตลาดน้ำเนาะ ปลูกไปให้อันปลูกส่งตลาดน้ำตลาดบ้านแม่นี่แหละ
แต่ในส่วนของ
อันนั้นก็ผักเสยะเนาะจ้ะเนาะผักเสยะบ้านเฮาเนาะ
ครับตั้งโต
ผักเสยะบ้านเราเนาะจ้ะเนาะ คนอีสานเขากินกันเด้อันแกงหน่อไม้เนาะ แต่คนไทยก็บ่ใส่ดอก แต่คนอีสานเนาะสิใส่ อันนี้ก็ต้นมะพริกมันบ่ทันได้ใหญ่ แม่หัวแต่เอาพึ่งเอาลุงเนาะจ้ะเนาะ
เรื่องนี้ก็นะ
อันนี้ก็ต้นอัน ซีลาวแล้วก็หอมบัวเนาะจ้ะเนาะแม่ว่านใส่กัน แม่ว่านใส่กันเบิดให้ มันอันใดใหญ่แม่ก็ลูกลูกออกมาลูกออกจากกันเนาะจ้ะเนาะลูกไปเก่ง เอาไปใส่แกงใส่ อ้อมปูอ้อมป่าเนาะจ้ะเนาะอ้อมป่า อันนี้ก็หอมซีเนาะจ้ะเนาะ หอมซีเพราะว่ามันใหญ่มันมันเกแล้วมันจะเป็นดอก แม่เอาไว้เฮ็ดอันพันธุ์มันเนาะจ้ะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เอาไว้เฮ็ดแนวเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้วานอีก
แนวทางที่ เรื่องที่จะขึ้นมาถามที่กล่าวว่าคำสั่ง
สีลาวสีไทยเนาะ อันนี้ก็ รวมมีดผสมประสานเนาะจ้ะเนาะทั้งผักบัวทั้งหอมบัวทั้งหอมซีทั้งอัน ต้นหมักพริกเนาะจ้ะเนาะต้นหมักพริกแม่กำลังงาม ต้นหมักพริกแม่กำลังงาม จากน้อยมันก็เป็นหมากเนาะจ้ะเนาะมันเป็นดอกแล้วเด้ เริ่มใส่โซนดอกแล้วเนาะจ้ะเนาะ เริ่มใส่โซนดอกแล้ว อันนี้ก็ผักอีตูคือเก่าเนาะจ้ะเนาะผักอีตู ผักอีตูคือเก่า แล้วก็ผักขาเนาะจ้ะเนาะ ผักขาบ้านเฮาเนาะแม่ปลูกเอง ผักขางามบ่พี่น้อง แม่เอาฝุ่นใส่มันกำลังเขียวเนาะ ผักขาพอได้กินอยู่ พอได้อยู่ได้กินเนาะ
นะครับกรรมการนะครับมีอยู่